สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่รับชมทางช่อง Axis Creator ทางช่อง YouTube นะครับผมก็วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์แนะนำนะครับการเปลี่ยนเจ้ากุญแจประตูกระจกนะครับ นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ผมก็ทำการงัดแงะมาหลายครั้งแล้วนะครับทำการถอดมาหลายครั้งแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเลยต้องไปถามผู้ที่มีความชำนาญก็คลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปที่ว่าผมจะมาทำนะครับก็คือเป็นการแนะนำนะครับเผื่อท่านสมาชิกคนไหนที่ยังไม่รู้วิธีการถอดการประกอบนะครับก็ขั้นตอนแรกนะครับก็ถอดเจ้าตัวครอบ
ใส่ถุงผ้าไปก่อน
นะครับที่อยู่ด้านนอกออกมา ก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบนะครับผม
อันนี้รหัสต้องตู้
นะก็ผมก็ทำการแงะมาหลายครั้งแล้ว ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คลิปนี้ก็เลยจะมาแชร์กันครับว่าช่างเขาถอดกันยังไงนะครับ ถอดไปถอดมาก็จะเจอจุดนี้นะครับ นะครับเห็นไหมครับเห็นตัว เป็นสลักล็อกสองจุดนี้นะครับนี่แหละครับสำคัญนะครับ ทำการถอดสลักนะครับสองตัวนี้นะครับถอดออกมานะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะถอดจุดนี้นะ พอถามช่างก็ช่างเขาแนะนำมาเห็นไหมครับก็ดึงสองข้างนี้ออกมาถอดออกมาง่ายๆนะครับ ในลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็คืออันนี้เจอกับประสบการณ์จริงๆของผมนะครับว่าเราจะเปลี่ยนเองจะเปลี่ยนยังไงนะครับ
เราก็ทำการต่ออย่างนี้ก่อนนะ
ต่อไปก็ นำตัวใหม่นะครับเข้ามาประกอบ นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็ทำการนะครับขันสกรูเข้าไป นะครับ ก็อย่าลืมนะครับทุกท่านถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผม ต่อไปก็จะได้มีคลิปดีๆนะครับมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ทำการ ขันสกรูเข้าไป ยึดก่อนนะครับ เราก็ทำการใส่เจ้าตัว กุญแจแล้วก็ใส่ตัวสลักล็อกเข้าไปนะครับผมทั้งสองด้านนะครับ
จอมันเบี้ยว
อืม เรียบร้อย
มีการใส่
ก็หลังจากเราทำการใส่สลักทั้งสองข้างนะครับ เราก็ประกอบนะครับ เจ้าตัวปิดด้านนอกนะครับ เข้าไป นะครับ ก็เผื่อคลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านสมาชิกบางท่านนะครับ
เป็นสีทูโทนเลย
ที่จะทำการเปลี่ยนเจ้ากุญแจประตูกระจกเองนะครับ เห็นไหมครับ การเปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากนะครับผม
โอเค
ก็หลังจากนั้นก็ทำการทดสอบนะครับ ก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมและติดตามสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน
โอเค